หรือเปล่าครับ
บักเขียบ
บักเขียบ
สวัสดีค่ะ
อย่างฟักทองเหรอครับ
ไม่กู
บักอึบักอึครับ
อย่างกิ้งก่า
ขี้กระปอมครับ
โอ
กี่คน้กี่คน
กิ้งก่านี่ขี้กระปอมอย่างคางคกเหรอฮะ
ขี้คังคากครับ
สมมติว่าคุณพ่อนี่อะไรฮะ
ระวังนะลูกนะ
คุณพ่อนี่ภาษาอีสานเรียกอะไร
เริ่มเล่นวนแล้วเนี่ย
<laughs> คุณพ่อครับคุณพ่อ
อีพอครับ
อ๋ออีพอ
อีพอครับ
คุณแม่เหรอครับ
อีแม่ครับ
อ๋อน้องสาว
อยู่กี่คน
อีหล่า
เมีย
อีห่า เอามามันซ้ำกันไหม
<laughs>
บอกอันนี้อาร์ต้
โอ ย
อันนั้นนี่ยังอ่ะ
เอาฝากติดตามแม่
อ๋อ
อ่ะตอนนี้นะครับคุณเข้มหัสวีนะครับมาแล้วนะครับแฟนคลับของคุณเข้มนะครับเคาะหัวใจนะครับส่งของขวัญส่งดาวกันได้นะครับแล้วก็ฝากแชร์นะครับก่อติดภารกิจไปพร้อมกันนะครับโดยเฉพาะ น้องเข้มหัสวีนะครับแล้วก็ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับขณะนี้เราลงพื้นที่ในชุมชนเวียงคุกนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับปฏิบัติการแรกนะครับหลังจากที่ทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูถอนทัพจากจังหวัดเชียงรายมาที่จังหวัดหนองคายนะครับปฏิบัติการแรกซึ่งเรายังไม่ได้นอนนะครับมาถึงก็จะเตรียมสิ่งของนะครับเรือลงพื้นที่ทันทีนะครับและนี่คือระดับน้ำในชุมชนต้องบอกว่ามากกว่า2 เมตร นะครับมากกว่า2 เมตรในบางจุด นะครับนี่นะครับน้องเข้มมาแล้วนะครับ
ก็บ่ให้บ่เลิกไปไหนแล้วมา
อ๋อให้มาที่กองอำนวยการเลยค่ะ
นะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ส่งกำลังใจ
อ่า ใช่ใช่ตึกเหลืองมาหาหัวหน้ายาว
นะครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย
ข้างล่าง
นะครับ นี่นะครับก็คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับเอาข้าวกล่องนะครับคุณเข้มหัสวีนะครับมาแล้วนะครับ
จ้าจ้า ค่ะค่ะได้ให้เพื่อนไป
คุณเข้มสูงประมาณ3 เมตรนะครับดูนะครับเขายืนน้ำแค่หัวเข่าใช่ครับสูงประมาณ3 เมตรครับ
ผู้กองหนูสั่งเด็กแล้ว
เราร่วมกันส่งกำลังใจนะครับร่วมกัน ให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทีมผู้ปฏิบัติ นะครับซึ่งเราบอกว่าพี่เข้มเองตอนแรกมีความตั้งใจนะครับ จะไปที่เชียงรายนะครับไป เยี่ยมไปให้กำลังใจพี่น้องชาวเชียงรายแต่ว่าเชียงรายสถานการณ์ดีขึ้นเหรอนะครับแล้วหนองคายกำลังวิกฤตคุณเข้มเองมีถิ่นกำเนิดบ้านเกิดนะครับไม่ใช่คนอีสานนะครับแต่เป็นคนบึงกาฬนะครับ คุณยาวบอกว่าคุณเข้มไม่ใช่คนอีสานแต่เป็นคนบึงกาฬ นะครับพูดอีสานไม่ได้เลยนะครับพูดอีสานไม่ได้เลยนี่คุณทาครีมกันแดดหรือยังครับคุณเข้มครับ
ทาแล้ว
เหมือนคุณไม่ได้ทาเลยครับคุณเข้มครับ
มันดูเนียนใช่ไหมกันแดดของใครฮะ
โอ้โห ของใครครับกันแดดใครครับ